ราชาผู้ไม่รักษาศีล ณ อาณาจักรศิรานี ซึ่งเป็นดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์ และปกครองโดยกษัตริย์ผู้เปี่ยมเมตตา มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า พระเจ้านิรัต พระเจ้านิรัตในวัยหนุ่ม เคยเป็นเจ้าชายที่เฉลียวฉลาด และได้รับการอบรมให้ยึดมั่นในศีลธรรม พระราชบิดาของพระองค์เคยกล่าวไว้ว่า ศีลธรรมคือเสาหลักของอาณาจักร หากเจ้าเป็นกษัตริย์ที่ดี บ้านเมืองจะรุ่งเรือง หากเจ้าหลงมัวเมาในอำนาจและกิเลส เจ้าจะทำลายทุกสิ่ง รวมถึงตัวเจ้าเอง เมื่อพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ พระเจ้านิรัตส่งขึ้นครองบัลลังก์ในวัยหนุ่ม ประชาชนต่างคาดหวังว่าพระองค์จะเป็นกษัตริย์ที่ยุติธรรม เช่นเดียวกับพระราชบิดา แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป อำนาจ กิเลส และความหยิ่งทะนง ค่อยๆกลืนกินจิตใจของพระองค์ ไม่นานหลังจากขึ้นครองบัลลังก์ พระเจ้านิรัตเริ่มเสพสุขในอำนาจ พระองค์เก็บภาษีหนักขึ้น เพื่อสร้างพระราชวังที่ใหญ่โตขึ้น สนองความฟุ้งเฟ้อของพระองค์ ประชาชนเริ่มเดือดร้อน หมู่บ้านบางแห่งไร้ข้าวกิน พ่อค้าแม่ค้าถูกรีดไถ วันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์ ขุนนางคนหนึ่งชื่อ เสนาบดีวเรศ กราบทูลด้วยความเคารพ ฝ่าบาท ประชาชนเริ่มเดือดร้อนจากการเก็บภาษี บางหมู่บ้านไม่มีแม้แต่ข้าวกิน ขอพระองค์โปรดปราณี พระเจ้านิรัตขมวดพระขนง ตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใครไม่จ่ายภาษี จงให้ทหารไปริบทรัพย์สินของมันมา เหล่าทหารจึงนำคำสั่งของพระองค์ไปปฏิบัติ พ่อค้าถูกจับขังคุก ทรัพย์สินถูกยึด บ้านถูกเผา คืนหนึ่ง ขณะเสวยสุราในพระตำหนัก พระองค์ตรัสกับเสนาบดีว่า ทำไมต้องสงสารคนพวกนั้น ข้าเป็นกษัตริย์ ทุกอย่างในแผ่นดินนี้เป็นของข้า เสนาบดีวเรศนิ่งเงียบ สีหน้าหนักใจ พระองค์ทรงหัวเราะ ก่อนจะหันไปหานางสนม แล้วตรัสว่า พวกเจ้าจงรินเหล้ามาให้ข้า นางสนมต่างพากันรินเหล้า พระองค์ดื่มจนพระพักตร์แดงก่ำ ในขณะนั้น สายพระเนตรของพระองค์ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนางสนม นางชื่อว่ามัลลิกา เป็นหญิงงามจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกพาตัวเข้าวังโดยขุนนาง พระองค์ตรัสขึ้นด้วยแววตาหื่นกระหาย เข้ามาใกล้ข้าเถิด มัลลิกาเบือนหน้าหนี เธอไม่ต้องการอยู่ในวัง แต่ถูกบังคับให้มา เธอรู้ว่าหากปฏิเสธ เธออาจไม่มีชีวิตรอด พระองค์คว้าข้อมือของนาง ดึงเข้าหา มัลลิกาสะดุ้งตัวสั่น ปล่อยเพคะ หม่อมฉันไม่ต้องการ พระองค์ทรงหัวเราะ เจ้าคิดว่าข้าจะสนใจความต้องการของเจ้า มัลลิกาเบือนหน้าหนี น้ำตาไหลอาบแก้ม คืนที่เงียบงันในนครศิรานี พระเจ้านิรัตประทับอยู่บนบัลลังก์ทองในท้องพระโรง เสียงดนตรีจากนางรำดังกังวานไปทั่ว โคมไฟน้ำมันส่องแสงวูบไหว สะท้อนบนผนังหินแกะสลัก ภายในพระราชวังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเสียงเฮฮาของเหล่าขุนนาง ที่ลุ่มหลงในสุราและอำนาจ เช่นเดียวกับองค์กษัตริย์ เบื้องล่างของปราสาทห่างออกไปไกล ชาวบ้านในตลาดกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงถอนหายใจ และเสียงร่ำไห้จากหญิงชราในบ้านเก่าหลังหนึ่ง พวกเราไม่มีอะไรจะกินแล้ว เสียงของเด็กชายคนหนึ่งพูดขึ้น ขณะที่แม่ของเขากอดเขาไว้แน่น เราคงต้องหนีไปจากเมืองนี้ ศิรานีเคยเป็นนครรุ่งเรือง แต่นับจากพระเจ้านิรัตขึ้นครองราชย์ บ้านเมืองก็เสื่อมถอยลงทุกวัน ท่ามกลางค่ำคืนแห่งการเสพสุข ขณะที่พระองค์กำลังจะดื่มสุราจอกใหญ่ เสียงจากทหารหน้าวังดังขึ้น มีนักพรตเฒ่ามาขอเข้าเฝ้าพระองค์พะยะค่ะ เสียงหัวเราะของคุณนางเงียบลงทันที บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม นางรำและเหล่าข้าราชบริพารมองหน้ากันอย่างสงสัย นักพรต พระเจ้านิรัตเลิกพระขนงขึ้น ก่อนจะโบกพระหัตถ์ให้เข้ามา ประตูบานใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นชายชราผู้หนึ่ง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกายดั่งเปลวไฟ เขาถือไม้เท้าแกะสลักจากไม้มะเกลือ และร่างกายของเขามีรอยเหี่ยวย่นจากกาลเวลา ฤาษีธรรมา นักบวชศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นที่เคารพของประชาชน เขาก้าวเข้ามาด้วยท่าทีสงบ เสียงไม้เท้ากระทบพื้นหิน ดังกังวานไปทั่วพระราชวัง ฝ่าบาท ฤาษีกล่าวขึ้น เสียงของเขานุ่มลึกแต่หนักแน่น เจ้าคือใคร กล้าบุกเข้ามาขัดขวางงานเลี้ยงของข้า พระเจ้านิรัตตรัสขึ้น ดวงตาของพระองค์ฉายแววไม่พอใจ ฤาษีเงยหน้าขึ้น สบตากับกษัตริย์ ข้ามิได้มาขัดขวาง แต่ข้ามาเพื่อเตือน ท่านละเมิดศีลทั้งห้า และหากท่านยังเดินไปบนเส้นทางนี้ กรรมจะไล่ล่าท่านจนมิอาจหลีกเลี่ยง เสียงซุบซิบของขุนนางดังขึ้น หลายคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความกังวล พระเจ้านิรัตทรงหัวเราะเสียงดัง กรรม ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดว่ากฎแห่งกรรมมีจริงหรือ ข้าเป็นกษัตริย์ ข้าคือผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน จะมีใครกล้าลงโทษข้า ฤาษียืนมองด้วยสายตาเยือกเย็น ฝ่าบาท แม้แต่ดวงอาทิตย์ยังต้องตกดิน และจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ยังต้องล่มสลาย ไม่มีผู้ใดอยู่เหนือกรรม พระองค์ทรงลุกจากบัลลังก์ เจ้ากล้าสั่งสอนข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าสามารถสั่งให้ทหารตัดหัวเจ้าได้เดี๋ยวนี้ ข้ารู้ แต่ข้าก็ไม่ได้กลัวความตาย ฤาษียิ้มบางๆ สิ่งที่ควรกลัวไม่ใช่การสูญเสียชีวิต แต่คือการสูญเสียจิตวิญญาณ เพ้อเจ้อ พระองค์ขว้างจอกสุราลงกับพื้น จนมันแตกเป็นเสี่ยงๆ ฤาษีถอนหายใจลึก ก่อนกล่าวคำพูดสุดท้าย ฟังเสียงของประชาชน ก่อนที่เสียงของท่านจะดับสูญ หลังจากฤาษีจากไป พระราชากลับทรงรู้สึกว่าบรรยากาศในวังเริ่มแปลกไป คืนนั้นเอง ขณะที่พระองค์กำลังบรรทม ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในความมืด เจ้าละเมิดศีล กรรมกำลังไล่ล่าเจ้า พระองค์ทรงสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทรงมองไปรอบๆห้อง แต่ไม่พบใคร ลมพัดแรงจนหน้าต่างเปิดออกเอง ผ้าม่านปลิวสะบัด ราวกับเงามืดกำลังแฝงตัวอยู่ในพระตำหนัก พระองค์รีบเรียกทหาร มีใครอยู่ข้างนอกหรือไม่ ทหารสองนายรีบเข้ามาคุกเข่าต่อหน้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดพะยะค่ะ พระองค์ขมวดพระขนง ก่อนจะหันกลับไปที่กระจกบานใหญ่ตรงหน้าพระแท่นบรรทม แต่ทันทีที่พระองค์มองกระจก ภาพสะท้อนที่เห็นกลับไม่ใช่พระองค์เอง แต่เป็นชายในชุดกษัตริย์ที่มีใบหน้าเหี่ยวย่น ผิวหนังแตกแยกเป็นรอยแผล และดวงตาสีดำสนิทที่จ้องตรงมาที่พระองค์ บัดซบ พระองค์ทรงขว้างเครื่องประดับไปที่กระจกจนแตกกระจาย ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินพระองค์ ตั้งแต่วันนั้น พระเจ้านิรัตเริ่มไม่เป็นอันกินอันนอน เสียงกระซิบปริศนายังคงดังอยู่ทุกคืน บางครั้งพระองค์ได้ยินเสียงร้องไห้ของชาวบ้าน ที่พระองค์เคยกดขี่ เสียงสาปแช่งของหญิงสาวที่ถูกหลอกลวง และเสียงร้องสุดท้ายของชายที่ถูกประหารเพราะต่อต้านพระองค์ เมื่อใดที่พระองค์เสด็จออกจากตำหนัก เหล่าข้าราชบริพารก็เริ่มเห็นเงาดำแฝงตัวอยู่ข้างหลังพระองค์ พระองค์เริ่มหวาดระแวง ทุกครั้งที่มองกระจก จะเห็นเงาปริศนาอยู่ในนั้น พระองค์ทรงสั่งให้ทำลายกระจกทุกบานในวัง ทรงสั่งให้เผาทุกสิ่งที่อาจสะท้อนภาพของพระองค์ ไม่มีกรรม ข้าไม่เคยทำผิด ข้าเป็นกษัตริย์ พระองค์ตะโกนลั่น ราวกับกำลังปลอบประโลมตัวเอง แต่ยิ่งพระองค์พยายามปฏิเสธ เสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้น ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระเจ้านิรัตทรงบรรทมอยู่ เสียงของฤาษีธรรมมาดังก้องในพระสุบิน เจ้ามีเวลาสำนึกผิด หากเจ้ายังไม่กลับใจ พรุ่งนี้อาณาจักรของเจ้าจะเริ่มล่มสลาย พระองค์สะดุ้งตื่น แต่ครั้งนี้พระองค์กลับไม่ได้หัวเราะเยาะ ดวงตาของพระองค์เริ่มฉายแววหวาดกลัว แต่ก็ยังคงไม่เชื่อคำเตือน โดยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศ เช้าวันถัดมา อาณาจักรศิรานีซึ่งเคยรุ่งเรือง กลับปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่หนักอึ้ง ท้องฟ้าไม่สดใสเช่นเคย แต่กลับเต็มไปด้วยหมอกขาว ที่แฝงกลิ่นอายแห่งความลึกลับ ชาวบ้านในนครต่างลุกขึ้นมาใช้ชีวิตตามปกติ ทว่าพวกเขากลับรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น นกที่เคยขับขานเสียงเจ้ยแจ้วกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าเหมือนทุกวัน มีเพียงเสียงลมแผ่วๆที่พัดผ่านตรอกซอกซอย ราวกับเป็นเสียงกระซิบของเคราะห์กรรม รู้สึกแปลกๆไหม หญิงชราคนหนึ่งเอ่ยขึ้นกับเพื่อนบ้าน ข้าเองก็รู้สึกเหมือนมีเงาดำปกคลุมบ้านเมือง ในพระราชวัง พระเจ้านิรัตทรงตื่นขึ้นมา พร้อมกับอาการกระวนกระวาย ดวงตาของพระองค์หม่นหมอง จากความอดนอนหลายคืน พระองค์ยังคงถูกเสียงกระซิบปริศนาหลอกหลอน เจ้าละเมิดศีล กรรมกำลังไล่ล่าเจ้า พระองค์ทรงเสด็จออกจากพระแท่นบรรทม พระพักตร์ซีดเผือด และดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พระหัตถ์สั่นเทา เมื่อทรงยกขึ้นปิดพระกรรณ ราวกับต้องการปัดเป่าคำสาปแช่ง ที่ยังดังอยู่ในพระโสตประสาท หยุดเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงตวาดลั่น จนเหล่าข้าราชบริพารที่เฝ้าอยู่หน้าห้องต่างตกใจ ฝ่าบาท พระองค์ทรงเป็นอะไรไปเพคะ นางกำนัลคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระองค์ทรงหันขวับไปมองนางกำนัลด้วยสายตาวาวโรจน์ เจ้าได้ยินเสียงนั่นหรือไม่ เสียงพวกมันที่สาปแช่งข้า นางกำนัลก้มหน้าด้วยความหวาดกลัว หม่อมฉันไม่ได้ยินสิ่งใดเลยเพคะ พระเจ้านิรัตทรงหัวเราะแห้งๆ พระองค์มองไปรอบๆห้องบรรทม ก่อนจะส่ายพระพักตร์ เจ้าโกหก พวกเจ้ากำลังวางแผนต่อต้านข้าใช่หรือไม่ เหล่าข้าราชบริพารต่างหวาดกลัว พระองค์เริ่มบ้าคลั่งขึ้นทุกวัน ตั้งแต่วันนั้น ขุนนางหลายคนเริ่มหนีออกจากวัง เพราะเกรงว่าพระองค์จะสั่งประหารพวกเขาด้วยความหวาดระแวง ตกเย็นวันเดียวกัน เมฆดำเริ่มก่อตัวเหนือพระราชวัง สายลมที่เคยสงบเริ่มพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติ เสียงฟ้าคำรามดังกึกก้องไปทั่วอาณาจักร ชาวบ้านต่างพากันออกมายืนมองท้องฟ้าด้วยความตกใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพายุถึงก่อตัวรวดเร็วเช่นนี้ ทันใดนั้นเอง แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน เสียงอึกกระทึกดังขึ้นจากท้องพระโรง เสาหินขนาดใหญ่ในพระราชวังเริ่มแตกร้าว พื้นดินใต้ปราสาทค่อยๆแยกออกทีละน้อย พระเจ้านิรัตทรงมองไปรอบๆ พระเนตรเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว นี่มันอะไรกัน ทันใดนั้น พระองค์ก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของใครบางคน พระองค์ทรงหันขวับไปมอง และแทบล้มทั้งยืน ฤาษีธรรมา ยืนอยู่กลางพระลานหลวง ข้าบอกแล้วมิใช่หรือ ว่าถ้าท่านไม่หยุด อาณาจักรของท่านจะล่มสลาย พระเจ้านิรัตก้าวถอยหลัง ไม่ นี่มันต้องไม่ใช่เรื่องจริง ข้าคือกษัตริย์ แม้แต่กษัตริย์ก็อยู่เหนือกฎแห่งกรรมไม่ได้ ฟ้าผ่าลงกลางพระลานหลวงอย่างแรง แรงสั่นสะเทือนทำให้พระราชวังเริ่มพังถล่ม พระเจ้านิรัตพยายามวิ่งหนี แต่ร่างของพระองค์กลับเคลื่อนไหวช้าลง ข้า ข้าหนีไม่ได้ พระองค์กรีดร้อง เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากพื้นดิน และมันค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นใบหน้าของคนที่พระองค์เคยสั่งประหาร คืนชีวิตของพวกเรามา เจ้าสังหารเรา เจ้าโกหกพวกเรา เจ้าไม่มีหัวใจของกษัตริย์ พระเจ้านิรัตทรงกรีดร้อง พระวรกายของพระองค์เริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังของพระองค์กลายเป็นเกล็ดสีดำ พระหัตถ์กลายเป็นกรงเล็บ พระเนตรกลายเป็นสีแดงฉานเหมือนอสูร อย่า ข้าไม่ต้องการเป็นเช่นนี้ ฤาษีมองดูพระองค์ด้วยสายตาสงบนิ่ง ก่อนจะกล่าวคำสุดท้าย บัดนี้ เจ้าถูกสาปให้เป็นปีศาจ เฝ้าซากพระราชวังไปชั่วกัลปาวสาน รุ่งเช้า ประชาชนในนครศิรานี ต่างพากันออกมาจากบ้าน เมื่อพวกเขามองไปยังพระราชวัง ทุกสิ่งถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยของความรุ่งเรือง ไม่มีใครพบพระเจ้านิรัตอีกเลย แต่ในคืนที่พายุรุนแรง ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวกันว่า หากท่านเดินผ่านซากวังร้าง ท่านจะได้ยินเสียงกรีดร้องของอสูรผู้เคยเป็นกษัตริย์ เสียงนั้นดังก้องออกมาจากซากอิฐที่พังทลาย เสียงแห่งความทรมานชั่วนิรันดร์ของผู้ที่ไม่เคยรักษาศีล